พี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ แม่มอนเข้าครัวสิซุบหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้อุน้ำยานางใส่ปลาแดกแป้งนัวเรียบร้อยอยู่ในนี้ อุใส่หัวเชียงไคใบมะกรูดแม่มอนอุนี่ แล้วก็ข้าวคั่วเตรียมจะใส่หอมกับพริกป่น นี่ก็ในงาเนาะพี่น้องเนาะ ซุปหน่อไม้สู่พี่สู่น้องกินเด้อมื้อนี้เด้อ ใส่พริก ใส่ประมาณนี้ ก็ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็นางงาโรยลงเลย แม่มอนสิทาคนบาดเดียวเลยเด้อพี่น้อง นี่คือผัก เอาลงบาดเดียวเลย คลุกเข้าบาดเดียว มันจั่งบ่ได้คนหลายเทื่อ หอมพี่น้อง หอมข้าวคั่วหอมในงาพี่น้อง แม่มอนปรุงกะว่าสิพอดีแล้วล่ะ ซุปหน่อไม้โดนแล้วบ่ได้กิน หน่อไม้นางหล้าเอามาเผามื้อนั้นล่ะ หามาแล้วก็เผาเหม็นกิน สิไปผากนางอ้นแหน่มื้อนี้ ซีมพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ
สบายดีพี่น้องตอนเช้า มื้อนี้จะตำหมากแตง
มาเบิ่งนางหล้ามันสิตำ
มะเขือพี่น้อง ตำ มีซุปหน่อไม้พร้อมด้วยเนาะแม่ มื้อนี้เนาะ ปิ้งเขียดพร้อมมื้อนี้หั่น
เออ สิตำหมากแตงใส่มะเขือบ่นะฮะ จะตำ
เออ แม่นแล้ว
อ๋อ นางหล้าเพิ่นตำหมากแตงใส่มะเขือ นี่ก็คือปิ้งเขียดเด้อพี่น้อง ปิ้งเขียด นางหล้าไปก้านนั่นแหละ ไปจับนั่นแหละ นี่ก็แตงมะเขือกินกับซุปหน่อไม้เนาะ แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ซุปหน่อไม้แม่มอน ตำมะเขือนางหล้า เรียบร้อย มากินข้าวนำแม่มอนเด้อ
สบายดีพี่น้อง โอ้ บรรยากาศดีอะมื้อนี้เด้อ กินซุปหน่อไม้พี่น้อง ตำแตงใส่กับบักเขือพี่น้อง ปิ้งเขียดกะจักหน้อย ผู้จึงสุกพี่น้องเอ้ย สุกคัก หิวข้าวก่อนกินก่อน
แบบนี้แหละ
ไปนี่เนาะแม่ นี่เลย
เออ แบบนั้นแหละ สบายดีพี่น้อง เอฟซี ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ กินข้าวนำแม่มอนนำนางหล้าเด้อ ซุปหน่อไม้ ตำมะเขือ เอาไปทางนั้น ตั้งก็ได้ ไปกินในมือนี่แหละ แซ่บแซ่บ มา มา มา
งา มึงงามอ่ะ เป็นข้าวแจกงา
ยังอยู่ งาแม่บ่ได้เฮ็ดหมด เฮ็ดข้าวแดกงา ข้าวแดกงาหน้าดำเนาะ เขาเฮ็ด
งาขาวก็ได้ดอก งาดำบ่มีดอก
เฮ็ดงาดำ ขั่วได้งาก็ตำข้าวเหนียวใส่กับงา
ครึ้มฝนนี่แหละ ครึ้มแดดครึ้มฝนอยู่
กินง่ายๆ อาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้อง แบบนี้แหละ แซ่บ <laughs> แม่มอนจะขออนุญาตถามพี่ถามน้องเนาะ ถามเอฟซีเบิดทุกคนเนาะ มีบ่พี่น้อง เมืองใดประเทศใดบ่เฒ่าบ่แก่บ่ตาย <laughs> ตอบมาให้เด้อ <laughs> แม่มอนก็อยากไปอยู่คือกัน เมืองที่บ่เฒ่าบ่ตายบ่แก่นะ หนังบ่แห้ว หนังบ่หย่อนบ่ยานนะ แม่มอนอยากไปอยู่อยู่ได้นะเนาะ หนุ่มตลอดนะ คือเพิ่นเว้าว่าหยัง เทพบุตรเทวดาเพิ่นเอิ้นมนุษย์ลงมาประชุมเนาะ เวลาเพิ่นถามเพิ่นมีแต่ลมกันคุยกันบ่สนนำเพิ่นถามอ่ะ เฒ่าแล้วล่อขัวหงอกเป็นสาวเอาบ่ บ่ได้ยินตัวนั้นน่ะ เมาแต่ลมกันอยู่เนาะ บาดเพิ่นถามมาว่าเฒ่าก็ตาย ว่าเฒ่าก็ตายเอาบ่ เอาว่าซั่นเด้ เพิ่นก็เลยตอบเอาตัวนี้ ก็จะว่าเฒ่าก็ตาย บ่เฒ่าก็ตาย เด็กน้อยก็ตาย คือซุมื้อเนาะ ตายเบิด
<laughs> บ่มีชีวิตรอด มันต้องมีแม่อีกคู่หนึ่งไว้สืบพันธุ์
ตายเบิด คนเฮาหลีกเลี่ยงความตายบ่ได้เนาะ แม่เห็นคอมเมนต์ มอนเห็นคนคอมเมนต์เข้ามาส่องแม่มอนนะ เฒ่าสิตายแล้วเพิ่นว่า บ่ได้เฒ่าดอก นางตายย้อนซื่อๆ เพิ่นว่า อายุอันจิตใจ 30 <laughs> เฒ่าคือกันหมดลูกเอ้ย ไผก็เฒ่าคือกันหมด ตายคือกัน
หนุ่มก็ยังตายเนาะแม่
เกิดมาก็ยังตาย ออกแปรดออกมาก็ยังตายแล้วก็มี ที่เพิ่นเกิดมาแล้วตายโลดค่ะ เพิ่นมาเห็นเกิดลงมาแล้วเห็นมนุษย์มนาใจขี้โหดสามาน ขี้เหล้าเมายา เพิ่นบ่มัก เพิ่นก็เลยกลับคืนบ้านเก่าเพิ่น ที่ว่าเกิดออกมาแล้วตายโลดนะ คือแนวนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เป็นบ่กรรม
เพิ่นบ่อยากอยู่
พวกที่มีเวรหลายๆ อยู่ คือเฮาอยู่เนาะ นั่นตาย บ่ว่าอยู่ใส่กรรมใส่เวรพี่น้องเอ้ย
คนที่เพิ่นยังอยู่คือเพิ่นมัก เพิ่นมักโลกมนุษย์ คือที่เฮาเนี่ยมักโลกมนุษย์ ก็เลยจำเป็นอยู่ แบบนั้น
แล้วมันก็จำเป็นแบบพวกแบบ
ให้มันก็จะหัวคือกันในหัวเหม็นน่ะ ไผกะเฒ่าคือกัน ตายคือกัน เจ็บเป็นคือกัน อนาคตส่องบ่เห็นเด้อ ความตายนี่แขนคอสุบัดยาง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจักว่ายัง เพิ่นเว้านะ ความเจ็บเนี่ยก็แขนคอสุบัดยางคือกัน ลางเทื่อนอนอยู่ก็ตายไปเลยก็มี บางคนตายแบบสบายเนาะ บางคนออกไปบ่พอเท่าใดเกิดอุบัติเหตุแล้ว ตายก็มี หรือเจ็บก็มีเนาะ มันเป็นแบบนั้น
มาแล้วปิ้งเขียดพี่น้อง สุกเรียบร้อยอะ กรอบแล้วบัดนี้
ก่อนสิเม้นหยังน่ะ คิดคักๆ ก่อนว่า โอ้ กูเม้นไปนี่ถืกบ่ มันเหมาะบ่ มันเหมาะกับคนที่หลายคนฟังบ่ บ่แม่นว่าเม้นให้แม่มอนผู้เดียวเด้ค่ะ หลายๆ คนเห็นหมดที่คอมเมนต์เข้ามาบ่ดีน่ะ แต่คนที่เพิ่นดีเนาะ เพิ่นที่คิดดีทำดีน่ะ เพิ่นสิคิดแบบใดกับคอมเมนต์ของเจ้าเนาะ อันนี้แม่มอนสิตอบเด้อ สิ่งที่มันบ่ดีก็บ่ควรเฮ็ดซา ทุกคนเฒ่าแก่เจ็บตายมีเมิดลูกเอ้ย มันเป็นคำบ่งาม ผู้เพิ่นมีมารยาทดี เพิ่นผู้ดีหั่น เพิ่นสิคิด โอ้ นางนี่คือสิเม่นมาเว้าแบบนี้เนาะ นี่ ผู้เพิ่นแนวคิดผู้ดีเพิ่นเนาะ เพิ่นสิเว้าแบบนั้นเด้ คือเม่นมาใส่คนแบบนี้เนาะ นี่เพิ่นสิว่าแบบนี้ แต่ต้องมีนะ ผู้คิดแบบนี้นะ เดี๋ยวจะคิด โอ้ โตเม่นใส่เขาแบบนั้นแหละ เดี๋ยวจะมีคนย่องนะ บ่มีคนย่องเด้อ มีแต่เพิ่นสิเว้าว่าคนไร้การศึกษา แม่หมอนเนี่ยมันไปเฮ็ดให้ผู้ใดนะ กินไปเหมาะๆ แม่ๆ บ่ได้ด่าไผ บ่ได้ว่าไผ เดี๋ยวมีกะติกะนิ่งมาเคียดมาขมเว้าเม่นจังซั่นเม่นจังซี่ใส่นะ แล้วมันเหตุผลตัวใดเนาะ ก็บ่ควรเฮ็ดซะตัวนี้นะลูกเอ้ยหลานเอ้ย มันบาป คนจ้องที่จะเว้าให้หมู่นะมันบาป นอนก็บ่หลับ กินก็บ่แซ่บเด้อ คนที่เพิ่นบ่เฮ็ดหยังนี่ เพิ่นสบายใจ กินแซ่บนอนหลับ บ่ได้คิดหยัง บ่ได้มีหนี้ บ่ได้มีสิน ก็บ่ได้คิดหยัง เปลี่ยนแนวคิดใหม่ซะ สิ่งที่มันบ่ดีก็ลบล้างไป อนาคตส่องบ่เห็น เว้าให้หมู่ปุ๊บ เดี๋ยวนี้ ออกไปปุ๊บ เป็นปุ๊บ ตายปุ๊บ แบบนั้นก็มีได้เด้อ อันนั้นเพิ่นว่า แต่คนอื่นเขาก็นั่นแหละ บาป บาปเว้าให้เขา นี่ เขาก็สิว่าไปนั่นแหละ คนที่เพิ่นอยู่ซื่อๆ แล้วมาว่าให้เพิ่นน่ะบ่ดี เพิ่นบ่ได้เป็นศัตรูกับเฮา แต่บ่ควรเอาแบบอย่าง แต่ซั่นก็บ่มีละครูบาอาจารย์สอนเนาะ จากพ่อแม่สอนแล้วก็ยังไปให้ครูบาอาจารย์สอนอีก ยังมีโรงเรียนสอนอีก มันก็เป็นแบบนั้น คนเฮาอย่าเกิดมาอย่าอิจฉาริษยาไผ เอาแต่ครอบครัวตัวเองว่าโอ้มื้อนี้สิกินหยังน้อกับลูกสิกินหยังน้อกับผัวไปไสน้อมื้อนี้กูเฮ็ดงานก็ตื่นมาคือเฮ็ดงาน เอาแบบนั้นดีกว่าซะลูกเอ้ยหรือว่าสิลูกหรือว่าอิหยังก็ยังบ่ฮู้เด้อนี่สิเป็นรุ่นลูกหรือสิเป็นรุ่นพี่รุ่นป้ารุ่นลุงก็บ่ฮู้จัก แล้วก็เลยเว้าแบบนี้ ยายหมอยยายหมอยก็ไผก็มีคือกันหมอย <laughs> ไผก็มีคือกันเนาะ บ่มีหมอยเอาผัวบ่ได้ดอกเนาะพี่น้อง <laughs> เห็นบ่พี่น้องเม่นเข้ามาใส่แม่หมอนน่ะยายหมอยยายหมอย <laughs> แม่หมอนก็อยากผัวคือกันนะ
เอาเช้าเว้าหรือบ่ยายคำขี่ใช่ไหม
อย่าเว้า อย่าเขา อย่าเอ่ย เว้าหยังก็อย่าเพิ่น เพิ่นอยากเว้าสุดแล้วแต่ใจเพิ่น
รีบพิงขักเลย
อยากว่าหยังก็ว่าไปโลด บ่ได้ว่าดอกแม่หมอนเมื่อยแหละ อยากสงบ อันนี้มันเห็นมันมาหลายๆมันหลายๆเม่นเลย เคยเว้าซะมื้อนี้เนาะ
แบ่งกินมันดู
พระเจ้าให้พรก็ว่า ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าให้พร ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มีแต่สิ่งดีๆเด้อเกิดขึ้นบ๊ายบาย ไปก็ให้มีแต่สิ่งดีๆหมดทุกคนเนาะ อายุมั่นขวัญยืน สุขกายสุขใจไปมาทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัย หมดทุกผู้ทุกคนแม่หมอนให้พร บ่อยากให้ไผเป็นหยังทั้งนั้น ไผเป็นก็บ่ดีเนาะ ถ้าได้ยินข่าวบ่ดีแล้วก็บ่สบายใจ บ่ว่าครอบครัวเฮาหรือครอบครัวผู้อื่นก็สงสารหมดเนาะถ้าว่าเป็นแล้ว ฮักกันดีกว่าซังกันคำที่ว่าฮักนี่ดีเบิด ฮักกันมีกำไร มาซังกันขาดทุน
แนวนั้นบ่แม่
ไปพุ้นกินปลา มาพี้กินข้าว บ่มีหยังกะอย่า ขอแต่คำเว้าดีๆ ม่วนๆ ให้กำลังใจกันน่ะ พอแล้วเนาะ บ่จำเป็นว่ามีอันนั้นมีอันนี้ให้ดอก คนเฮาน่ะ แซ่บไปซุปหน่อไม้ โดนแล้วบ่ได้กิน แบ่งไปให้นางอ้นแหน่มื้อนี้
ให้เจ้าว่าจะเอาหน่อไม้เผาไปให้
จะเอาเป็นหน่อเผาบ่ ไปให้เพิ่นซุปเองเนาะ
เออ มันก็หลายอยู่ ถือไปกินนำพร้อม มันสิบ่เบิด
เอาหน่อเผาไปให้เพิ่น กับแบ่งตัวซุปไปแหน่
อืม
อ๋อ
เออ
เอา คลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ช่องแม่มอนคนใจสู้เด้อ ในเด้อจ้า บาย
บ๊ายบาย